สวัสดีครับ วันนี้เราพามาเที่ยว วัดไชยวนาราม จะพาไปชม เจดีย์โบราณ สมัยอยุธยา อันนี้จะเป็นการบูรณะใหม่นะ ครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังองค์พระธาตุ องค์พระเจดีย์ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ไปกันเลย อากาศดีครับมาตอนเย็น นักท่องเที่ยวก็จะเยอะหน่อย นะ ค่าบริการสถานที่คนละสิบบาท เดี๋ยวเราก็จะไปดูด้านในครับ สวยมาก เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วครับ เราก็จะไปดูด้านใน
อ๋อ ตรงนี้เนี่ย
สวยมากเลย
ไม่รู้ถ่ายตรงไหน ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ่ายข้างนอกสวยกว่า สวยนะ
Yeah, yeah. You get that like milliseconds of good lighting.
You like a certain point of the flash as well, especially you know where you get nighttime ones, and there's sometimes the flash is better like halfway through or something like that.
Oh, when you get it. Yeah, yeah, yeah. Or blind you in the
Uh,
มีห้าม เข้าด้วย
or blind you and shot her splitting your head off. Or in my case, make them look really red.
เราเข้ามาได้สุดแค่นี้นะครับ ตรงนั้นเขาก็จะไม่ให้เข้าไปแล้ว ส่วนตรงนั้นเขาจะ ทนุบำรุงใหม่ เจดีย์สมัยอยุธยา ครับ อันนี้ก็เป็นอีกด้านข้างนะครับ อีกมุมหนึ่ง นี่ก็เป็นเศษ ซากปรักหักพังของพระพุทธรูป สมัยนั้นนะครับ ข้างบนห้ามขึ้นไปนะครับ เขาไม่ให้ขึ้น ถ่ายรูปได้ นี่เป็นพระพุทธรูปสมัยนั้นนะครับ จะประมาณนี้ เข้าไปดู พระพุทธรูปข้างใน นี่เป็น รอยพระพุทธรูปอีกอันนี้เป็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่ง ติดแม่น้ำนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งติดแม่น้ำ ไปดู อันนี้จะเป็นฝั่งที่ใกล้แม่น้ำ เจดีย์ อยู่สองฝั่งครับ นี่ข้างบนจะเป็นเจดีย์ใหญ่ ล้อมรอบด้วยปราสาทเจดีย์เล็กๆ อันนี้เป็นฝั่งปราสาท ถ้าติดติดแม่น้ำ น้ำขึ้นเยอะมาก โอ้อันนี้จะเป็น ย้อนแสง ฝั่งทิศตะวันตก อันนี้เป็นฝั่งทิศตะวันออก ย้อนแสงมาก สำหรับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ เที่ยว วัดไชย วนาราม ฝากไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ